เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง พี่สาวเอาข้าวมาฝากกับข้าวอีสาน ก็เลยขึ้นปีนป่ายต้นมะขาม เก็บมะขามให้พี่ไปสองตะกร้าใหญ่ ตัวเองก็เลยตัดสินใจ ขึ้นไปตัดกิ่งใหญ่กิ่งเล็กลงมา เหนื่อยก็พัก หนักก็วางค่ะ แม่บอกว่าสองมือนี่แหละ พระเจ้าสร้างให้เรารอด ถ้าขาดซึ่งสองมือ สองเท้า สองขา สองตีน สองแขน สองตา มีหรือจะอยู่ได้ กิ่งบักใหญ่เลยค่ะ กิ่งใหญ่มากเลย บ่มีมีด อาภาขอเอาเลื่อย เลื่อยกะบ่คม เลื่อยก็ไม่คมนะคะ หนักมากเลย หนักมากจริงๆ แต่ก็ได้ลงมาแบบสะใจนะคะ เหลืออยู่บนต้นอีกเยอะ อาจจะทิ้งไว้หรือเอาอีก อ้าว ลืมที่ตัดกิ่งอยู่บนต้นไม้ นี่ละ มันสิเป็นเหตุผลให้ขึ้นเอาอีก ยังอีกกิ่งหนึ่งค่ะ อยู่ฝั่งทางโน้น เยอะอยู่ กับกิ่งนี้นะคะ กับกิ่งนี้ ใช่ละ นี่นะ นี่ ก็จะหาวิธี อาจจะถอยกระบะมานะคะ แล้วก็เอา อุ้ย ลมมาเย็นเป็นเย็น เพราะว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตน ดูลูกมะขาม มันก็เป็นตาออนซอนที่ครูทิพย์จะต้องขึ้นเอานะคะ คิดดู คิดดู มันก็ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแบบนี้นะคะ มันก็เฮ็ดให้อยากลงไปเก็บเนาะ แต่ว่า สุดจะฟันยากค่ะ ต้นเหนียว กิ่งเหนียวมากนะคะ นี่ ลูกดิบก็ยังมี นี่ลูกสุกนะคะ ถ้าแตกมันจะเป็นแบบนี้ ดูนะ มันปอกง่ายนะ แค่บีบตรงนี้นะ บีบตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ดึงมันลงไปเลยนะ จังซี้นะคะ มันได้ปอกง่ายนะคะ เรียนให้ครูทิพย์อยากเก็บหลายๆ เนาะ เมื่อยอีหลีอยู่ค่ะ นี่นะคะ จะพยายามไม่ให้โดนดินนะคะ ลูกใหญ่ ใหญ่มากๆ ค่ะ ก็เลยต้องฟันต้องห่านลงมาเนาะค่ะ โอ้ย แบบเมื่อย เสื้อผ้านี่เปียกเลยนะคะ เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาว ตอนแรกใส่แขนสั้น ใส่กางเกงขายาวเข้าไป ไปขึ้น ให้เอื้อยไปแล้วรอบหนึ่ง ไปเอาเสื้อแขนยาว เพราะว่ามันถืกกิ่งขูดแขนเนาะค่ะ อุ้ย อันนี้มันแมงนะ มันก็เยอะ มันก็เป็นตาออนซอนที่จะให้ครูทิพย์ต้องไปเอาลงมา นี่ติละ จะเบรกพักสัก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ถึงจะมาเก็บเอาลูกมันนะคะ เมื่อยขนาด <laughs> บ่แม่นเมื่อยธรรมดาเด้ ขาสั่นเทียๆ ขาสั่นเทียๆ อันนี้ลูกดิบ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เสียดาย แต่ว่า นี่คือจั่งซี้นะ ลูกดิบ เมื่อกี้อยู่เทิงต้น ครูทิพย์เมื่อย ครูทิพย์ก็กัดบักขามดิบนี่ล่ะ จี๊ดสะใจมากค่ะ เอื้อยเพิ่นบอกว่า อย่าตัดผู้เดียวเทิงต้นเด้ เกิดตกลงมาตาย บ่มีไผมาซอยเด้ เอื้อยเพิ่นว่าเนาะ เอื้อยเพิ่นก็เลยเมือ มันนั่งสำบายค่ะ มดก็บ่มี มันก็ขึ้นง่าย เพียงแต่เฮาก็เบิ่งสังขารเฮานำเนาะ 50 กว่าปีแล้ว แต่ก็ฟันฟันไปนี่นะคะ สมมุติว่าเฮาฟันกิ่งใหญ่ๆ นี่ กิ่งใหญ่ๆ เนาะ สมมุติว่านี่เป็นกิ่งใหญ่ ฟัน ฟัน ลุยหน้าลุยหลัง พร้าก็บ่คม พร้าบ่มีค่ะ เอาพร้าขอขึ้นไป เพราะว่าพร้าธรรมดาเสีย จักมันเสียไสนะคะ ก็เลยฟันแล้วก็นั่งพัก นั่งพักแล้วก็เอาเลื่อยมาเลื่อยนำ ตัดนำนะคะ สุดท้ายเพิ่นก็ตก ตกแล้วเพิ่นก็มาค้างนำกิ่งไม้ ตัดมาค้างกิ่งไม้ก็เอาแบบยาก ก็ค่อยดึง ก็ลงมาเกาะเอานำนะคะ จะทำคลิปนี้ให้ยาวประมาณเกิน 5 นาทีนะคะ ก็เลยเว้าก็เลยคุย เหนื่อยไหม คำว่าเหนื่อย เหนื่อยแน่นอนค่ะ แต่ว่าแม่เฮาบอกว่า ถ้าเฮาเมื่อย ถ้าเฮางอมืองอตีน มันบ่มีผู้ใดหาให้เฮากินนะคะ เฮาก็ต้องทำเองหาเอง เราจะรอให้คนอื่นมาทำ เราไม่มีเงินจ้างเขา ถึงมี ถ้าเขาไม่อยากจะทำให้เรา เขาก็ไม่มาทำ มันก็จะไม่มีอะไร เราก็ต้องทำด้วยตัวเองนะคะ ลูกชาวนา ลูกสาวหล้า ลูกชาวนา พ่อแม่ส่งเฮียนได้เป็นครู ก็บ่ลืมกำเพิดเจ้าของดอกค่ะ นี่มัน ถ้าสมมุติว่าเฮาสั่นลงมา มันก็จะแตกถืกขี้ดินเนาะค่ะเนาะ ครูทิพย์บ่ให้มันถืกขี้ดิน นี่เห็นบ่ ครั้งก่อนไปดึงไปเกาะอยู่เทิงต้นละ บาดนี้มันลงบ่ได้ มันค้างแบบนี้ สุดท้ายมันก็เน่าแบบนี้เนาะ แต่น้อยๆ นี่บ่ ครูทิพย์นะคะ ขึ้นต้นไม้บ่ได้ย้านดอกค่ะ เพราะว่าเป็นคนจ่อย มักเล่นนำอ้ายหลายกว่านำเอื้อยเนาะค่ะ ว่าง่ายๆ หมู่กับหมู่ผู้ชายหลายกว่าหมู่ผู้หญิงนะคะ ถ้าได้ออกไปเล่นนำหมู่ อุ้ย นี่นี่ ถอด <laughs> ปั้นถอดปั้วออกเลย เดี๋ยวจะเอาซุบไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวลมเย็นนี่ เย็นดีสำบายค่ะ เพราะว่าเหงื่อเปียกเสื้อนี่ อย่าว่าสงกรานต์ อย่าว่า ว่าแม่นอาบน้ำใส่เสื้อผ้าพุ้นล่ะค่ะ หน้าตาเบิ่งบ่ได้ ถ้าแม่นอันโทรศัพท์กลับด้านหน้าด้านหลังได้ สิกลับให้เบิ่งนะคะ ครูทิพย์เฮ็ดวิดีโอตัวนี้ว่าจะเอาลงเลยโดยบ่ตัดบ่ต่อนะคะ จั่งสิเฮ็ดปกใส่ทีหลังนะคะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมมาชมครูทิพย์นะคะ ก็จะไปหาข้าวเที่ยงให้อ้ายกิน เจ้าของก็จะกินข้าว อาบน้ำแล้วสินอนจักคราวค่ะ เป็นขาสั่นเทียๆ เนาะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นทางต้นไม้ ฮองไว้ก่อน บ่อยากให้บักขามถืกดินนะคะ นี่ เอาฮองไว้ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาเก็บ ที่เฮ็ดขายนะคะ กล่องละ 10 บาทนั่น อันพี่เพิ่นว่า มันกะท่อกันกับเอื้อยซื้ออยู่ตลาด 20 บาทนะคะ แต่นี่ครูทิพย์เฮ็ดใส่กล่องพร้อมขาย 10 บาท แล้วตอนแรกครูทิพย์ก็นึกว่าเจ้าของเฮ็ดน้อยเนาะค่ะ ก็เลยเพิ่มปริมาณเข้าไปอีก แต่ว่าพี่น้องเอ้ย ถ้ามานั่งเบิ่งตั้งแต่ครูทิพย์ตอยตัดลงมาปอก หล่อนเม็ดออกนะคะ ตากแดด ซื้อกล่องพลาสติกมาใส่นั่น คุ้มค่า ราคาคุ้มค่า สะอาดนะคะ ถ้าได้น้อยก็ยังสะอาดดีนะคะ หรือถ้าว่าได้มากก็ไม่เป็นไร ครูทิพย์ก็แจกแถมไป ให้ฟรีก็มี วิงเวียนค่ะ ขอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ถ่ายเอามุมนี้เป็นจบคลิป สวัสดีมีความสุขทุกท่านนะคะ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ